ก็มาสวัสดี FC นะคะ เราก็จะมาลง ในงวด 1 เมษายนนะคะต้อนรับสงกรานต์ค่ะ แอดก็จะมาลงชุด3ตัวบนตรงโต๊ะนะคะ คือของเราหลุดไป2งวดแล้วเนาะ ก็ จะไม่หยิบสถิติมาให้ดูเนาะเพราะมาเข้าติดมา5งวดแล้วก็มาหลุด งวดที่ออกเบิ้ลแล้วก็มาหลุด2งวดซ้อนเนาะ ก็อย่าทำตามสูตรเดิมนะคะใช้ เลขเด่นจากเลขดับ33สำนักชนกัน ดับตรงกันให้ดับตรงกันแล้วเอาที่เหลือมาลงเนาะ เราก็จะมาลงงวดนี้เราก็จะมาลง เราทำได้37ชุดนะคะแต่เรายังไม่เน้นว่าชุดไหนจะ เน็ตจะเด่นหรือจะอะไรเนาะเราลงเป็นนั่นไว้ก่อนเนาะเพื่อนๆมีตัวเด่นๆก็มาดึงเอาเนาะ แอดก็ทำมา เป็นแนวทางก่อนนะคะ ก็ แอดก็จะลงนะคะชุดที่1ก็คือ1 015เห็นกันเนาะ052 083 516 127 061 170 062 072 163 154 082 174 073 065 058 5 1 7 5 1 8 0 4 1 0 6 3 0 5 4 1 6 2 0 6 4 0 7 4 1 2 8 1 7 3 7 0 5 7 0 6 4 7 2 8 0 6 6 1 7 5 2 7 1 6 9 0 5 3 7 2 9 0 8 1 และ 5 1 3นะคะ ก็รวม 37 ชุดนะคะ ที่นับไว้ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 5 36 6 36ถูกต้องนะคะ37 ชุด แอดก็ลงเป็นแนวทางก่อนนะ เดี๋ยวแอดจะมา แต่เนี่ยแอดก็ตั้งคิดว่าเลขหน้ามานะ ตามหลักเนี่ย ก็คิดว่าตรงอ่ะ แต่จะมาตัดชุดเด่น แล้วก็เดี๋ยวจะเอา เด่น 10 หน่วยไปลงในชุด2ตัวนะคะ เพราะแอดทำเนี่ยมันก็เข้ามา2งวด3งวดเลยเนาะ คือใช้เด่น10หน่วยจากหลายๆสำนักมาจัด คือเพื่อนๆก็ ดูเป็นแนวทางก่อนนะคะอีนี้37ชุดนี้ถ้าเล่นชุดโต๊ดก็ไม่ขาดทุนนะคะ แต่ใครๆก็อยากถูกตรงเนาะ ก็แอดก็ เอามาลงให้เพื่อนๆมีหลักร้อย แต่แอดก็เอาหลักร้อยเนี่ยที่เด่นจาก4สำนักดังๆนะเอามาจับเป็นหลักร้อยนะคะ แต่ว่า10หน่วยข้างล่างเนี่ยแอดก็ไม่ได้จับ เพื่อนๆอาจจะไปกลับตัวท้ายเอาก็ได้นะคะ ก็ไปติดตามข้อมูลเพิ่มนะคะในเฟซนะคะ รวมทรัพย์เป็นสุขเนาะเดี๋ยวแอดจะถ่ายรูปคือใบถ่ายรูปไปลงให้อีก ถ้าดูแอดไม่ชัดก็ไปดูในเฟซเอาเนาะ ก็ขอจบ คลิป3ตัวนะคะ ก็รอดูคลิป2ตัวจะลงให้หลังจากคลิปนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ